เช็ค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 ได้ยินไหม Test นะครับ test นะครับ ติ เล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม เข้าไปตรง กูจะแชร์ยังไงวะเนี่ย ลองนี่หน่อยเดี๋ยวส่งไปในเฟซ
เสียงไหมเปิดเสียงไหมอาจารย์
เข้ามา
ผมลิงก์เลยใช่ไหม
ใช่ มันเป็นยังไง ออโล
เนี่ยนะ
อ่ะ เห็นอะไรไหม โทรศัพท์มานี่โทรศัพท์มานี่ เออันนี้เน็ตเองใช่ไหม
มีสีแบบ
ฮัลโหล ได้ยิน เบาลำโพงลง สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน พี่จ๋าได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล เอ๊ะมันเลือกคนยังไงวะเนี่ยอ๋อ add to
มันจะดีกว่ายังไงอ่ะ
ได้ยินเสียงน้องโต้งชัดเจน
หนูไว้ไลฟ์ขายของอ่ะมันดีกว่ายังไงอ่ะ
เออ น้องโต้งพี่สาวพี่อยู่กับพี่สาวแก ไลฟ์สดอยู่ด้วยแกไลฟ์สดแกถามว่ามันโปรแกรมนี้ดีกว่าไลฟ์สดทั่วไปยังไง
ดีกว่าเปิดในเฟซบุ๊กยังไง
อันนี้มันติดโลโก้ครับตรง Power by Stream อะไรสักอย่างเนี่ยพี่จ๋าเห็นปะขวามือมันจะมีโลโก้อยู่ตีเห็นปะ
เห็นค่ะ เห็นตรงนี้ มันติดโลโก้
โลโก้คือโลโก้ของเขาเองหรือว่าเราสามารถ
ถามว่าง่ายไหมแต่ผมว่ามันเล่นง่ายอยู่นะ
เราสามารถตั้งโลโก้
คล้ายๆซูมครับ
เล่นง่ายอยู่ใช่ปะ
เราสามารถตั้งโลโก้เราได้
คล้ายๆซูมครับ
อ่าแล้วคราวนี้พี่ถามว่า ไอตัวนี้มันเป็นของอะไรอะหนูของ Google เหรอ StreamYard เนี่ยแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินว่ะ
StreamYard เป็นเบราว์เซอร์แยกตั้งหากครับมันไม่ใช่ของ Google ครับแต่ว่ามันสามารถลิงก์กับ Facebook ได้ YouTube ได้
อืม
โปรแกรมอื่นที่สำหรับรองรับอยู่
พอดีพี่จ๋าถาม ดรก๊อตเขาว่าแล้วระหว่าง YouTube กับ Facebook อันไหนดีกว่าเขาบอกว่าถ้าเป็น Facebook อะคนก็จะเข้ามาดูเยอะกว่าพี่ก็เลยเลือกว่าถ้างั้นเราก็
ใช่ครับ
Facebook ฝากผ่านงานประชาสัมพันธ์วบท
ครับ
จ้ะ
แต่ตอนนี้ผมก็
แล้วคราวนี้กราฟิกมันได้ใช่ไหมน้องโต้ง
ได้ครับก็แค่ขอ Account มาแล้วผมก็ on คาคอมแล้วก็ไลฟ์ได้เลยครับ
แล้วเขาบอกให้ส่งลิงก์คือลิงก์ตัวไหนอะจ๊ะ
ลิงก์อะไรครับ
เขาบอกว่าให้หนูส่งลิงก์ที่จะเข้าด้วย
อ๋อนี่คือลิงก์ห้องครับที่ว่าพี่จ๋าจดเขากดเข้าไปนี่คือลิงก์ห้องครับ
ลิงก์ที่จะส่ง
ก็คือถ้าเขาเข้ามาปุ๊บแล้วผมก็แก้กด
อ๋อ
add ขึ้นไป
อ่ะแล้วพี่ถามว่าแล้วเวลาไลฟ์สดเรา
นี่พอมาแล้ว
สมมติว่าพี่มันก็คือจะต้องมีอ๋อก็จะอ๋อแล้ว
<laughs>
กำลังเมาส์กันอยู่เลย เอาแล้วหนูแล้วอย่างนี้คนที่เป็น
ก็
main หลักอ่ะมันเราสามารถแช่หน้า main หลักไว้ตรงไหนอะจ๊ะ
แช่หน้า main หลักไว้ยังไงก็คือมันจะมีกด add ขึ้นเพื่อนอ่ะจะเอาใครขึ้นมาก็ได้ครับจะเอาอย่างเช่นอยากจะโชว์พี่จ๋าก็เอาพี่จ๋าขึ้นจะเอาใครขึ้นมาก็ได้ครับ แต่เราจะเห็นคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกกับข้างล่างครับ
อ๋อ เดี๋ยวเจ๊ผ่านมือถือ
สามารถ
ผ่านมือถือก็ได้ผ่านคอมก็ได้
แชร์ ครับ ก็ share screen ได้ เดี๋ยวผมแชร์ดู
อ๋อคือเราสามารถติดโลโก้หาโลโก้มาใส่เองได้
อืม ไม่ใช่ share screen คือแชร์หน้าจอไปที่โปรแกรม
เนี่ยครับ
อื่นใช่ไหมหนู
แชร์ได้อย่างนี้
อ๋อ
เป็นรูปภาพ
อ๋อ อ๋อแชร์หน้าจอ
ครับ
ตัวนี้จ้ะ
ก็สอนผ่านนี้ก็ได้ แบบนี้
อ๋อโอเคพี่จะได้รู้ว่าควรต้องมีอะไรโชว์เขาบ้างแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาตัวเนี้ยตัวที่หนูบอกว่าเป็นกราฟิกแบบเป็นตัวกราฟิกเด้งหรือว่า อะไรเป็นรูปอะมันเป็นยังไงอะหนู
ผมนึกว่ามันจะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันคล้ายๆกับซูมครับมันเหมือนซูมเลย
อืม
อารมณ์คล้ายๆซูมแต่ว่า
คือแชร์หน้าจอได้อย่างเดียว
ครับประมาณนั้นแต่ถ้ากราฟิกก็คือมัน
แสดงว่าเรา อืม
เป็นที่ PowerPoint แบบเราอะครับเราต้องทำเองถ้าจะเป็นแนววิชาการอะ
อืมอืมก็คือต้อง คือก็คือแชร์ได้แค่หน้าจอ ไม่มีลูกเล่นอื่นนอกจากแชร์หน้าจอใช่ป่ะถ้าอยากจะเล่นลูกเล่นต้องไปหาลูกเล่น ว่าจะโชว์อะไรในหน้าจอแทน
อืมเดี๋ยวผมดูอยู่ว่ามันสามารถอะไรบ้างใส่ แบนเนอร์ได้ข้างล่างใส่แบนเนอร์ได้
แต่แบนเนอร์ได้ด้วย อืม
ครับ ก็จะมีโลโก้ได้ครับ
จ้ะ
background ได้
เอาไปได้ด้วย
มีธีมได้
เออ
เดี๋ยวผมใส่โลโก้ให้ดู
อ๋อมีเลือกธีมด้วยอ่าไหนลอง
เนี่ยครับ
อ๋อแต่เป็นโลโก้ของเขา ไม่ใช่โลโก้วิไลนี่ใช่ป่ะ เราสามารถโลโก้วิไลได้ไหมอ่ะ
อ๋อมันต้องเอาขึ้น ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้
อ๋อครับ
จ้าได้ยินอยู่
มันถ้าใส่เพิ่มมากกว่านี้ต้องซื้อลิขสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวพี่สาวลองดูนะว่าถ้าปิดวิดีโอน่าจะเป็นยังไงอ๋อ โอเคก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะแล้วเปลี่ยนธีมกับไอ้ ขึ้นอะไรที่หนูว่า มันก็ต้องเสียตังค์ใช่ป่ะไม่สามารถสรุป
มัน ใช่ครับ เนี่ยครับมันเปลี่ยน background ได้ แต่ว่ามันใส่รูปที่เราต้องการได้อะไรเงี้ยครับ
เป็น background แต่บั
แต่มันต้องเสียตังค์อ่ะ
มันจะเหมือนซูมไหม เอาเหรอ ซูม background มันห่วยวะ หน้ามันหลอนมากเลยอะ background ซูมอะ
มันมี limit แค่ประมาณนี้ครับใส่ banner ได้ใส่อะไรได้แต่ต้องเสียตังค์
มันมีจำกัดไหมหนูมันจำกัดเวลาป่ะ
ครับ จำกัดเวลาไหมที่ดูผมว่ามันไม่จำกัดนะ
อืม
น่าจะเสถียรกว่าซูมด้วยเพราะว่าดูแล้วมันไม่ delay ครับ
แล้วอย่างนี้พี่จ๋าถามว่าเวลาเราเริ่มเข้าไลฟ์สดเนี่ยจำเป็นไหมว่าเราช่วงแรกๆเรา intro ไปก่อนเพื่อเรียกคนดู เพราะเห็นที่เวลาไลฟ์สดเขาจะไม่เรียกคนดูใช่ไหม
ได้ครับจะ เปิดเพลงเปิดวิดีโอรอก็ได้ครับ
ควรจะต้องรอใช่ไหม อ๋อแต่เดี๋ยวคน เออโอเคก็จะได้คิดไอเดียนะมีการแบบว่าเรียกคนดูก่อน อาจจะเรียกคนดูด้วยการเปิดคลิปอะไรของโรงเรียนก่อนนะอันไหนมันมีตัวคลิปโรงเรียนเราที่น่าสนใจไหมหนูสั้นๆสักแบบ ไม่เกิน5 นาทีอะไรประมาณเนี้ย
มีครับมีเยอะอยู่ แบบเยอะอยู่
เออจะได้ถามผอว่าอยากจะได้คลิปตัวไหนดีเผื่อเป็นการโฆษณาโรงเรียนไปในตัวนี้เนาะ
ครับ รู้สึกว่าเราจะเป็นแค่คนเข้าร่วมครับไม่ได้เป็นคนสร้างห้อง
อ่ะจริงป่ะ
ใช่ครับ
แล้วลิงก์ตัวนี้มันคือเป็นลิงก์อะไรอ่ะ
อันนี้ลิงก์คือผมสร้างห้องมาแต่ว่าเราน่าจะเข้าร่วมครับ
ลิงก์ในการผูก
เพราะว่ามีอาจารย์
อ้าวแต่ว่า
เขาเรียกเราอ่ะเข้าไปไลฟ์สดด้วยเข้าใจไหม
ไม่ไม่ ไม่แต่ด็อกเตอร์เขาบอกว่าให้น้องโต้งอ่ะส่งลิงก์ไปให้เขานะ แสดงว่าเรารอบพี่จ๋าเรื่องเขาบอกว่าเราต้องเป็นคนจัดการไลฟ์ทั้งหมดนะ
แล้ว ล่ะครับ
อืมเขาให้หนูส่งลิงก์ไปด้วยหนูลองไปดูในไลน์กลุ่มอ่ะ
อืม
พี่ว่าน่าจะเป็นเรา control นะเพราะว่าเราต้องมีหน้าที่ในการตอบคำถามใน Facebook ด้วยเวลาคนไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเขาจะดึงเราออกอากาศยังไงอ่ะ
อืม
มีตารางเห็นผมเห็นตารางอะ
เนี่ยแหละ ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาน่าจะเชื่อมสัญญาณ ไม่รู้เนี่ยพี่ยังประติดประต่อเรื่องไม่ได้แต่คือเราก็ไลฟ์จากส่วนของเราแต่เขาอาจจะเอาลิงก์เราไปแปะไว้ที่ไหนอ่ะ
อ๋อ เขาให้ฝากลิงก์เป็น YouTube ไว้อะครับตรง ขวามือของชื่อพี่ครับ เดี๋ยวผมอันนี้ให้พี่ดู share screen ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย
ผมมันขยายหน้าจอได้ด้วยว่ะเจ๋งว่ะ
เนี่ยครับ
อา
มันจะมี YouTube URL อยู่อะ
อ๋อ
ก็คือผมก๊อปลิงก์ YouTube ที่ผมไลฟ์สดไปอะ ผมไลฟ์สดผ่าน
จ้ะ
YouTube ผมเป็นช่องของผมเองอะมันก็ อันเนี้ยครับ
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือผมไลฟ์สดอยู่เป็น YouTube ก็ลิงก์มาจากโปรแกรมนี้
แล้วถาม แล้ว อ่าฮะ แล้วถามว่า เอ่อ แต่มันก็ไปปรากฏในเฟซด้วยอย่างนี้เหรอมันอยู่อ๋ออยู่ที่ว่าเราเอาลิงก์นี้ไปแปะหน้าเฟซมันจะเชื่อมกันหมดเลยเหรอ
คือตอนที่เราสร้างห้องอ่ะมันจะมีคลิก ให้คลิกว่าจะเอา YouTube หรือ Facebook เลือกอย่างไรอย่างหนึ่งครับ
อ๋อแต่แกแนะนำว่าเป็น Facebook เนาะแต่ทำไมในตัวช่องแกใส่ว่า
แต่
YouTube อ่ะ
ในช่องเห็นเป็น YouTube นะครับ เนี่ย
อืมแต่พี่ก็ถามอาจารย์เขาว่าระหว่าง Facebook กับ YouTube อาจารย์แนะนำตัวไหนเขาบอกว่าถ้าเป็น Facebook เนี่ยจำนวนคนที่เข้ามาดูจะเยอะกว่า ก็เลยคุยกับท่านผอว่าเออถ้างั้นเราเป็นงานวปทงานประชาสัมพันธ์ไหม
ใช่
อืม
เราสามารถทำได้ ด้วยแต่ว่าต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งอ่ะแคปหน้าจอแล้วก็เอาเครื่องนั้นอ่ะไลฟ์ Facebook อีกเครื่องหนึ่งครับ ก็คือออกทั้ง YouTube ออกทั้ง Facebook พร้อมกันได้
เพราะว่าเขาต้องการให้เราตอบคอมเมนต์ด้วยอ่ะเหรออ๋อแล้วถ้าสมมตินะวันนั้นเนี่ยน้องโต้งดูคุม YouTube น้องแอมคุม Facebook ได้ไหม
ก็ ไอ้พวกไลฟ์สดเนี่ยกดทีเดียวออกเลยแต่ว่าใครจะเป็นคนตอบคอมเมนต์เนี่ยแล้วแต่ครับ คือผมกดสามารถออกแล้วก็ทิ้งค้างไว้เลยยาวๆเลยครับ
แล้วคราวนี้พี่ถามต่อว่าแล้วถ้าสมมติมัน run ในสองโปรแกรมพร้อมกันน่ะในเวลาเดียวกันน่ะแล้วเวลาคอมเมนต์มันจะไปปรากฏที่ของใครอ่ะใน YouTube หรือ Facebook อ่ะ
คอมเมนต์ YouTube แยกต่างหาก Facebook แยกต่างหากครับ มันเอามารวมกันไม่ได้
อ๋อมันก็ไม่ถ้าเราเปิดสองโปรแกรมมันก็ลำบากอะสิ ใช่ปะเพราะว่าไม่รู้จะตอบจากอะไร
ก็หาคนตอบสองคนนั่ง ประจำเฟซประจำ YouTube ครับ
อ๋อได้อยู่แต่ได้อยู่ใช่ไหมหนู
ครับ
ต้องใช้สองกล้องเปล่า
อ่าแล้วกล้องก็คือ
ต้องใช้สองถ่ายสอง
กล้อง
กล้องเดิมแต่
กล้อง
กล้องกล้องเดียวได้เลยครับ
อ๋อแต่ว่ายิงไปหาไปแต่ละ address แต่ละอันคนละอันกัน คนละโปรแกรมกัน
ก็ครอป
ทำถูกไหมเนี่ย
ครอปหน้าจอไปใช้เอา crop หน้าจอไปไลฟ์สดเอาครับอีกอันนึงครับที่เป็น
อ่า
Facebook อ่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละอันนี้แหละน้องตรงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะคงให้น้องให้หนูคอแล้วก็ให้แอมตอบด้วยแหละเพราะว่า <laughs> พี่คงไม่สามารถเข้าใจได้อะน้องแอมน่าจะเข้าใจระบบกับหนูมากกว่า แล้วก็น้องโต้งอาจจะคุม
มัน
YouTube แล้วก็น้องแอมคุมงานไอเขาเป็นแอดมินของงานประชาสัมพันธ์อยู่แล้วอะเนาะ อันนี้คือหนูแปะลิงก์แล้วเหรอยัง
ครับ ก็
นี่
ลิงก์
ของเราจะเป็นอันแรกหนูของเราจะเป็นไลฟ์สด คิวแรกของวันแรกเลย เราชิงความได้เปรียบ เราไลฟ์ก่อน
ลิงก์
เนื้อหาเราไม่ซ้ำกับใคร
ลิงก์ YouTube เหรอครับ พี่จ๋าอยากจะให้เป็น YouTube ของ b ี b แบเราหรือว่า เป็นของใครอ่ะ
อืมควรไหมหนุ่มโต้งว่ามันก็ควรของ BC แบบนะมันก็จะได้เป็นการโฆษณาช่องวิไลไหมอะ
ก็ถ้าเป็นของ BC b a t ก็แค่เอา Account มา
หนูต้องไปเอา user password จากฟาร์ม
เดี๋ยวผมจะขอประมาณ
ถ้างั้นก็ต้องให้
วันศุกร์อ่ะ ขอ Account ของ Facebook วิไลแล้วก็
ได้ก็ไม่ แต่พี่ส่งพี่ให้ปาล์มส่ง user password ไอช่อง YouTube ของวิไลให้หนูเลยดีกว่า
อืม ได้ได้ครับ ก็ดูแล้วไม่ยากครับได้อยู่
รู้ จ้ะเมื่อกี้เรื่องต้นหรือพี่จ๋าลองดูนะว่าถ้าออกจากหน้าเล่นผ่านมือถือแล้วเราออกจากหน้าจอเสียงกับกล้องมันยังอยู่ปะ เดี๋ยวพี่ลองออกจากหน้าจอนี้นะ
ครับ ตืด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 
เออไม่เห็นว่าหนู
ตืดตืด
มันต้องเปิดค้างไว้ตลอดเวลา ไม่สามารถจ้ะ
ครับ
โอเค ได้เดี๋ยวงั้นพี่จะได้ไปคิดรูปแบบแชร์ได้แต่สกรีนอย่างเดียว
อือฮึ
โอเคจ้ะน้องโต้ง
ครับ
ฝากน้องโต้งแปะลิงก์ให้หน่อยจ้า แล้วดูหัวข้อเดี๋ยวคุยกันในไลน์กลุ่ม
แปะลิงก์
เดี๋ยวงั้นพี่ลองทักอาจารย์เขาไหมว่าอาจารย์คะมีแต่ลิงก์ให้แปะแต่ลิงก์ YouTube หรอแปะลิงก์ Facebook ไม่ได้หรอคะ เนาะ
ได้ครับได้ได้ได้
มา คนแนะนำเนาะจ้ะเดี๋ยวพี่ทักในไลน์กลุ่มเลยเนาะเจอกันในไลน์กลุ่มหนูจ้ะ
ครับ ครับ ครับ
จ้าน้องโต้งขอบคุณมาก thank you จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
ว่องไว
โอเคออกเลย